สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผมวันอาทิตย์ครับ มื้อนี้วันครอบครัวครับ บ่ต้องไปไกลครับ กุ้งครับ ย่าง ย่างกุ้ง ย่างกุ้ง บ่แม่นพม่านะครับ เมืองไทย ปลาหมึกครับ ย่างปลาหมึก ทอดไข่พี่น้อง ตำบักถั่วมื้อนี้แม่ตำนะครับ ผมบ่ได้ตำครับ เอ้า บ่เว้าหลายเจ็บคอพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ฝนตกครับ บ่ได้กินอยู่สวน กินข้างบ้านละ อาจจะหกจักหน่อยนะครับ นะ มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน แซ่บๆ มื้อนี้เมียออกกะมา หน้าตาไปสดชื่น แม่มันดังสำอันละให้กล้อง บ่ นั่งโลด นั่งโลด นั่งไหนนั่ง มานั่งข้างไฟ พี่ตีกินข้าว พี่ตี
ครับผม มาเลย ทำอะไรกินล่ะ
ไข่เจียวตำถั่วพี่
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงไม่ใช่ข้าวเช้าหรอกพี่
อะไรนะ
ข้าวเที่ยงครับ ไม่ใช่ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงนะ
กว่าจะทำอะไรเสร็จพอดีเลยเที่ยง วันหยุดแป๊บเดียว
เดี๋ยว นี่ก็เพิ่งตื่นเอง
ผมก็นอนดึกทุกวันผม ครับพี่น้อง เล่นอ้ายถามมาแล้วกินข้าวนั่งครับ ย่างกุ้งครับ ทุกอย่าง ไข่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง กุ้งร้านนี้สุดยอดนะเนี่ย สด สดอยู่มัน เพราะว่ามันบ่ตาย มันดิบอยู่ ตำถั่วพระมารดานะครับ เรื่องออกไปเลย ก็นอนเฝ้า ก็นอนเฝ้า โอเคแล้ว
จะมา
มือไปแล้วก็แซ่บ ไปได้อีก ลืมโซ่พี่น้อง หยวกกล้วยครับ แม่ตัดอยู่หน้าบ้านมันแก่ เลยบ่ค่อยมีคนกิน ยอดอ่อนมันก็มีบ่เอาเลยแม่ก็ได้ ต้องปอกออกดี <coughs> ข้างในมันจะอ่อน
ต้องถึงแกนมาแล้ว
แกนมันนั่นปลายๆ มันสิอ่อนไง แซ่บสุดแนว ตำบักถั่ว ปลาร้า นิวสายดัน ปลาร้าขวด นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ติดตำนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตำเองครับ บ่ต้องไปซื้อ ตอนแรกเมียผมไปซื้อมา เขาก็ต้องซื้อ แล้วหาเงิน อันใดเฮ็ดกินเองได้เฮ็ดกินครับ มันพักผ่อนพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ มื้อนี้แม่สิพาเฮ็ดหยังนี่ผู้ครับ ฝากตัวแม่ยังเขาก็ได้บ่ฮู้ว่าแม่เฮ็ดหยัง พี่น้องก็ช่วยกันคอมเมนต์มานะครับ ในใต้คลิปที่แม่เฮ็ดกับข้าว ว่าอยากให้แม่เฮ็ดกับข้าวแบบใด ไทย อีสาน ลาว ใต้ ได้เบิดครับ ผมก็เฮ็ดเป็นเบิด แต่ว่าผมต้องไปศึกษาก่อน ทุกวันเสาร์อาทิตย์บ่ายโมงพี่น้อง เจอกันผมอยู่ช่องติ๊กต็อกนะครับ บ่ายโมงฮอดบ่าย 3 เอ้า มันไม่สุก
อันนั้นเหรอ
ว่านี่ มันอะไรกุ้งเลย
หัวมัน
หัวกุ้ง มันเป็นไรก็ยังว่ากุ้ง หัวมัน หัวมันนะพี่น้อง ยังว่าหัวกุ้ง หัวกุ้ง มันโดนกินเยอะแซ่บเนาะ กินดุก็บ่แซ่บครับ เพราะมันกินดุเปลืองเงิน กุ้งก็แพง หมูก็แพง น้ำมันก็ขึ้น ซื้อจักรยานมาขี่ขึ้นมาเนาะ น้ำมันแพง เติม 500 ขี่ได้บ่พอ 3 มื้อ ปกติ 500 ผมขี่เป็นอาทิตย์เลย ตำบักถั่วบ่พอปานใด จางๆ นิดหน่อย เราใส่ปลาแดก 4 ช้อน น้ำปลา 2 น้ำตาล 1 พอดี บ่เค็มได้เลย แซ่บเลย ของข้าวเหนียวครับ อันนี้ของแม่ ของข้าวเหนียว ของข้าวน้อยครับแม่ เอาแบบลูกทุ่งไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ที่บ่ได้ถ่ายสวนนะครับ นอนกินใบไม้เบิดแล้วบ่งาม ครับ ผสมสูตรฆ่าแมง ผิดสูตรพี่น้อง ฉีดทีเดียวตายเบิดเลยใบไม้ ทอดไข่แซ่บเลย เช้าว่าสิแวะซื้อไข่แฝดก็เลยลืมสั่งซื้อปลาหมึกแล้ว เรื่องครับ พอดีหลายร้านซื้อ 4-5 โมงไปตลาด แซ่บ ปลาหมึกหั่นตอนน้อยลูก ตอนใหญ่ก็น้อยพอดี
ก็ยากเหมือนกัน
ไก่กลัว แม่กินไปแล้วรอบนึงเนี่ย แกจำไปเลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย เออ แซ่บพี่น้อง แซ่บทุกอย่างทุกแนว มันหยุดทั้งทางนะครับ นายก็ออกกะมา วันจันทร์ก็พักก่อน ผมก็ไปงานคือเก่าครับ ตอนแรกพากันลา ยกเลิกครับ ภารกิจยกเลิก พอดีเลยครับ ตอนแรกกินหัวมันจะส่งสีเข้มๆ จังว่าบ่ได้หมักนะว่ะ นี่เอาเดี๋ยว
ล้าง ล้างก่อนแล้วก็ชิมก่อนว่ามันเข้ม มันมาเกลือ
เป็นครับ
ย่างใส่เนาะ
พอดีแล้ว เอา ถ้ากินหลายๆกินบ่เบิดหรอกครับพี่น้อง เอาซ้ำกินได้ครับ ทำสุดท้ายก่อน แล้วก็ส่วน เราปลอดภัย ยัดลงไป เอา จากลาพาจากพี่น้องเด้อครับ
กินพอดี
กินพอดีครับ ฝากติดตามช่องลุงนิวแน่ นะครับผม แล้วก็ฝากอุดหนุน นะครับ ในเพจ Facebook LINE เพจ เบอร์โทรต่างๆนะครับ สินค้ามีอยู่ในเพจนะครับ สนใจอะไรก็ทักทายเข้าไปได้นะครับ ฝากช่วงแม่ยองเข้าครัวนำนะครับ ฝากช่วงผมนั่งกินกับแม่แน่ กับเมียแน่ ครอบครัวแน่ จังซี่ล่ะครับ ฝากทุกคนนะครับ อยากให้แม่ เฮ็ดกับข้าวแบบใด ใต้คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะให้แม่ โดยผมซื้ออุปกรณ์มาให้แม่ จัดเตรียมให้ ให้แม่เป็นคนเฮ็ดนะครับ ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ สิพัฒนาแม่ไปเรื่อยๆนำ สำหรับการคุยการเว้าในช่องเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่สิเสียงเบาตอนนี้ กำลัง หาซื้อไมค์ให้อยู่ ให้เหน็บไมค์นะครับ ต่อไปให้เหน็บไมค์ เวลาผมเว้าสอดไปก็สิบ่ได้ยิน แต่สิได้ยินแต่เสียงแม่นะครับ เวลาเฮ็ดคลิปก็สิให้แม่ คิดคอนเทนต์ก่อน ก่อนจะเฮ็ดนะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์คือเก่าครับพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้กันเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม พี่น้องป้องปายทุกคนนะ สำหรับมื้อนี้ ลาก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ อาหารต้องหิว ไปเลยกินเนื้อไป เดี๋ยวเราเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจด้านล่างนะครับ สั่งเลยพี่น้อง สั่งเลย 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 แจ๋ว